อันนี้มะนาวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยำปลากระป๋องนะ วันนี้เย็นวันนี้ เมนูปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋อง ค่ะ อย่างเดียวก่อนนะคะยายการทำทำงานกลับมาก็ไม่รู้จะทานอะไรนะคะก็ปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดปลากระป๋องก่อนนะคะ เอ้ยหมดแรงนะยายการเนี่ย อายุเยอะแล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเป็น อ้าว เอาเทก่อนนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอกินแล้วนะคะ โอเคแล้วก็บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาว บีบมะนาวนี่ นะอร่อยแซ่บนัวนะคะ วันนี้มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวจะเปรี้ยวจัดนะคะ นี่ อ่า เอาพริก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 ใส่หน่อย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 นะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกิน นะคะ อันนี้เอาแก้มข้างๆค่ะ นี่ นี่นะคะ สวยๆนะคะ โอเค นี่เป็นอันว่าเสร็จทานได้นะคะ มื้อนี้ ปลากระป๋องสูตรของ เอ่อ ฟ้าติ๊กตักนะคะ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ นี่มาทานกับยายการเร็ว ขอบคุณมากนะคะ มาทานกันค่ะ เอาโกเลโกเลซะหน่อย นี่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 อ่ะอ่ะน้ำส้มจะได้ น้ำมะนาวจะได้เข้าเครื่องนะคะ โอเค ไป ไป มาแล้วมาทานกันนะคะ มาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ นี่นี่นี่ ต้องใช้อย่างนี้ก่อนนะคะ นี่แล้วก็เอาปลามาใส่ค่ะ นี่มีพริกด้วย มีพริกแดงๆด้วยนะคะ อ้าวในการจะอ้ำให้ดูนะคะ นี่ นี่ อืม อร่อย อร่อยมากเลย อืมเห็นไหม อร่อยค่ะ โอ้ติดใจติดใจหอมอีกจะ หัวเนี่ย โอ้โห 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 อ้าว อืม อร่อยจัง สูตรนี้อร่อยมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวล้างเสียงแล้วก็ใส่อธิบายทีหลัง โอ้ สุดยอดนี่พริกเม็ดพริก หัวหอมหมดยัง อร่อย <laughs> อืม อืม โอเค นี่นะคะ ก็วันนี้ก็กินง่ายๆ จะหมดจานแล้วเห็นไหมฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายการด้วยเด้อ อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ